ทำบุญครั้งนี้ทำบุญใหญ่สาธุ ทำบุญครั้งนี้ทำบุญใหญ่สาธุ ตาหัวเปลี่ยนตาใสมีสติปัญญา เออ
ยายมาทำบุญกับคณะพระธุดงค์นะครับเอาน้ำเอานม
ถ้าเจ็บถ้าปวดเออ เออ เออสาธุ
ครับกับคุณแม่นะ
เออสาธุ
ลูกหลานมาเนี่ยแม่
แม่นเจ้าค่ะเอ
อ๋อสาธุสาธุ
อสา ธุสาธุสาธุผู้ขาทำบุญบุญใหญ่ผู้ขา เออสาธุเออผู้ขามาทำบุญทำทานผู้ขา ชอบทำบุญใหญ่
สาธุสาธุ
เออผู้ขา
นั่นนะ
เออขอให้เจ้าเป็นหนึ่งในสงฆ์เป็นผู้ทุ่มเป็นธรรมโมขยมในมาน้อมให้ได้เป็นจอมพระสงฆ์เจ้าเนาะอารามกวางใหญ่เด้อปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมเจ้าปรารถนาสาธุ
ธุสาธุกับคุณยายด้วยเด้อครับผม
ผู้ขาคุณยายเตี้ยงเด้อ
คุณยาย
คุณยายเตี้ยง
คุณยายเตียง
คุณยาย
บ้านหยังก่อ
บ้านหัววัว
บ้านหัวบัว
เออ
อำเภอ
อำเภอวังหิน
วังหินเนาะ
เออจังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษสาธ
เออุสาธุยายเตี้ยงเพียงแกมเด้อ
สาธุครับ ครับผมยายเตียงครับ